3 อาทิตย์ติดแล้วครับส่วนใหญ่จะได้โชคลาภครับน่าจะถูกโฉลก
ถูกโฉลกใช่ไหม
คือเรามีศรัทธาเรามีความเชื่อกับเจ้าสัวเฮงให้โชคเงินทองไม่พอใช้เนี่ยตั้งจิตขอได้
พอเห็นปุ๊บก็ขนลุกสู้เหมือนว่าเหมือนเงินเราจะขาดมือแล้วพอภาวนาก็ขอก็ได้
ผมขอผ่านมือถือถ้าได้แล้วผมจะกลับมาขอตอนกลางคืนวันรุ่งขึ้นก็เจ้าของบ้านเรียกเข้าไปรีโนเวทบ้านตั้งแต่ที่ขอมาก็1 เดือนคือได้มา3 หลังแล้วงานใหญ่ๆมันก็เข้ามามันก็เป็นหลักล้านหลักล้าน
เรื่องตรงว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ครับผมเชื่อในทางวิทยาศาสตร์มากกว่าแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว <laughs> ต้องมาสัมผัสเองงั้นคนไม่มามากมายขนาดนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับพี่น้องสายมูที่ได้รับประสิทธิเมจากอาสมฤาษีเณรโดยเฉพาะจุดนี้นะครับกุมารทองเจ้าสัวเฮงกันครับกี่แพ็คเนี่ย19 แพ็คต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย ได้อะไร4 ใบ
4 ใบมาจากสระบุรีค่ะมาก็ตั้งใจมาขอเลยไม่พูดอะไรเลยค่ะบอกขอให้ลูกได้โชคแค่นั้น
ปรากฏว่าไง
ถูกค่ะ4 ใบบอกว่าถ้าได้เลขได้โชคก็จะกลับมาให้19 แพ็ค
มองความเชื่อนี้ยังไงความเชื่อแบบคนไทยเรา
จริงๆคนไทยก็คือมีจุดยึดหลักที่เป็นอย่างเงี้ยคือมันอยู่ในสายเลือดคนไทยอยู่แล้ว
อยู่ใน
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วค่ะ
มาที่นี่ครั้งแรกก็ได้3 อาทิตย์ติดแล้วครับก็ขอแล้วได้ครับผมส่วนใหญ่จะได้โชคลาภครับล่าสุดเลยว่าเลิกงานผมกลับบ้านผมก็จุดธูปขอที่บ้านด้านบนล่างเลยครั้งนี้แล้วก็12 ใบวันนี้ผมตั้งใจจะมาบูชาหน้าตัก5 นิ้วโดยปกติผมชอบแบบนี้อยู่แล้วครับชอบพวกกุมารอะไรเงี้ยน่าจะถูกโฉลก
ถูกโฉลกใช่ไหม
ก็อยู่ที่ศรัทธาครับอยากได้อะไรเราก็ขอเขาเชิญชวนได้นะครับที่นี่แรงจริงๆ
ขอไว้ถ้าถูก3 ตัวตรงเราจะกลับมาประทัดมาถวายแล้วก็น้ำแดง
ปรากฏว่า
ก็ถูก3 ตัวตรง
จริงๆเลยเข้าเป้าไหม
เข้ามากๆ
บางคนเขามองว่าขออย่างเดียวไม่ทำงาน
ไม่ค่ะงานทำทุกวันค่ะ
เหรอ
วันหยุดเราก็มางานเราก็ทำมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะถ้าใครอยากมาก็มาได้ค่ะที่นี่อาสมฤาษีเณรค่ะอยุธยานะคะ
ขอแล้วปังต้องตรงไหน
กุมารเจ้าสัวเฮงค่ะพิสูจน์แล้วค่ะ
เผลอแป๊บเดียวเราหันมาตรงนี้เราก็จะเจออีกแล้วเคยมายังฮะ
มาที่ที่แล้วค่ะถ้าหากว่ามีเงินเข้ามีโชคเดี๋ยวจะมาไหว้ได้มาแล้วก็ได้อีกก็เลยต้องเอาของมาถวาย
เท่ากับว่าติดกันเลยนะทางมือถือก่อนครั้งแรกได้เอ้ยต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ต้องมา
พอมาขอตรงนี้ได้อีก
ขอค่าน้ำมันก็ได้
ขนลุก
วันที่จะกลับ
วันที่จะกลับก็ได้ก็เลยอยากมาทำบุญด้วยอยากเห็นบารมีแกอย่างเงี้ยก็เลยมาได้ประสบจริงๆ
คือเรามีศรัทธาเรามีความเชื่อกับเจ้าสัวเฮงให้โชคให้คนที่แบบว่าเขากำลังมีความทุกข์มีลำบากหรือว่าเงินทองไม่พอใช้เนี่ยตั้งจิตขอได้จริงๆได้จริงๆเพราะเราเชื่อเราศรัทธาเราได้รับโชครับบารมีจากที่นี่คนอื่นเขาจะคิดว่าเรางมงายแต่เราศรัทธาคำว่าศรัทธานี่มันเหนือความเป็นไปได้หลายๆอย่างศรัทธาทำให้เกิดพลังงานบวกและสิ่งที่เราศรัทธามันจะเป็นจริง
มาจากไหนจ๊ะ
ปากเกร็ดครับทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างรีโนเวทต่อเติมช่วงมาขอก็คือได้งานเข้ามาเลย 3-4 หลังติด
บ้า
จริงๆก็ฟังมาใน TikTok มั่งอะไรมั่งก็เลยลองขอดูไม่ก็ไม่ได้เสียหายลองดูผมขอผ่านมือถือผมบอกว่าถ้าได้งานปุ๊บผมจะให้9แพ็คก็ปรากฏว่าก็วันรุ่งขึ้นก็ได้งานเลยตั้งแต่ที่ขอมาก็1เดือนน่ะคือได้มา3หลังแล้วงานใหญ่ๆมันก็เข้ามามันก็เป็นหลักล้านหลักล้านถ้าถามว่าความเชื่อที่ทุกที่มันมีอยู่แล้วครับแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อกันนั่นเองส่วนตัวผมว่าผมเชื่อลองมาดูกันนะครับที่นี่เรามาขอมันไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ถ้ามันได้ขึ้นมาอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
มาจากนนทบุรีค่ะก็หนูมาที่นี่อันนี้ครั้งที่4เท่ากับได้3ครั้งแล้วมีใจอยากมาหลายรอบแล้วหนูมายืนตรงนี้เลยนะคะพอเห็นปุ๊บก็ขนลุกสู้มาครั้งแรกก็ขอพรขอให้มีโชคมีลาภก็ได้อยู่2ตัวแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมาก็ถือว่าดวงสมพงษ์ที่เขาว่าค่ะ
ก็เข้าร่วมพิธีไหม
ได้ค่ะถวายข้าวสารแล้วก็เจิมเปิดดวงเศรษฐีเหมือนว่าเหมือนเงินเราจะขาดมือแล้วพอภาวนาก็ขอก็ได้ค่ะเชื่อนะคะเหมือนเราไม่มีที่พึ่งใช่ไหมคะพอเรามาสัมผัสเองอ่ะเหมือนเราได้กับเขาอะค่ะเขาให้จริงใครยังไม่มีโชคมีลาภนะคะหนูก็แนะนำอีกหนึ่งที่เพราะหนูมาสัมผัสได้จริงแนะนำให้มานะคะ
ย้ำจุดยืนเหมือนเดิมสถานีความเชื่อก็คือว่าเชื่อโดยมีสติ อย่าหลงงมงายนะครับและก็ไม่ใช่ทุกเคสทุกคนที่มาแล้วจะได้รับนะ
มาจากปทุมค่ะโชคก็ได้ประมาณ2ครั้งครั้งแรกยังไม่ได้แต่ว่าครั้งแรกเอาธูปไปก็ไปจุดเหมือนจุดแบบว่าออกแล้วเราค่อยจุดแล้วมันตรงกับงวดที่ออกแล้วก็เลยเอ๊ะแล้วทีนี้เรามาอีกรอบหนึ่งรอบที่2มาทีนี้ก็เอาธูปไปจุดอันนี้ได้ก็เลยบอกแฟนก็ไม่น่าเชื่อก็แฟนก็เลยมาทีนี้เขาก็เลยของาน
เรื่องตัวว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ครับเพราะว่าผมเชื่อในทางวิทยาศาสตร์มากกว่าพูดเองว่าขอให้ทำงานได้ถึงเป้ายอดขายที่ตั้งไว้ก็สำเร็จแต่มันก็ได้โดยที่แบบ ไม่คิดอะแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว <laughs> ผมว่าต้องมาสัมผัสเองถ้างั้นคนไม่มามากมายขนาดนี้ผมว่าทำบุญนะก็เป็นส่วนประกอบก็คืออย่างพวกผมเนี่ยดูแลให้พ่อแม่ได้กินได้ใช้ก็เป็นสิ่งสำคัญก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนุนนำอาจจะด้วยบุญบารมีที่นี่ด้วยครับถ้างั้นคนก็ไม่มาขนาดนี้งมงายกับศรัทธานี่มันต่างกันนิดนึงนะงมงายก็คือแบบอาจจะไปทุ่มเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าศรัทธานี่คือเราต้องมาแล้วเราสบายใจมีความสุขถ้ามีโอกาสนะครับก็พาครอบครัวมาที่นี่ก็ได้โชคได้ลาภเห็นว่าผมมาก็ครั้งที่4ละ
ขอให้เฮงปัง
ขอบพระคุณมากครับพี่
ทั้งโชคลาภและการงานนะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม